สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ นั่งติดลมค่ะนี่ <laughs> Tutpafan นั่งติดลม เอา เพื่อนๆ ก็ให้มีแต่ความสุขเด้อค่ะเด้อ มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใส อันนั่งติดลม อันเตอเบิ่ง อันเหลียวเบิ่งข้างนอกเลย แห้งไปแห้งมาเลย อ่ะ มาค่ะ กาแฟถ้วยใหญ่ๆ เนาะค่ะเนาะ มา กาแฟดำเด้อจ้ะเด้อ อันนี้มันขาตั้งสูงไปซะบ่ว่าซะเลย เบิ่ง เอ้ยน่ะ เลื่อนจักหน่อยนะค่ะเด้อ เบิดเทะเลออยู่เด้อค่ะ ลางเทื่อหั่น อันเลื่อนไปเลื่อนมาพันหุนหวยเนาะค่ะ ตัวผู้เจ้าก็หุนหวยลางเทื่อ ก็เลยบ่ค่อยได้อันนั้น มาค่ะ กินกาแฟนำกัน กาแฟอีกแล้วค่ะ ก็บ่แม่นว่าเอ้ยกินหมดมื้อหมดเว็นนะคะ บ่เด้อ นั่งลางเทื่อก็รินนั้นลงนิดนึงสินะคะ นั่งจิบกันสิ จิบไปจิบมาพันหมดก็รินอีกนิดนึง เพราะว่ามันบ่แม่นว่ากาแฟอันเต็มโถเนาะค่ะเนาะ มันมีประมาณสี่ถ้วย สี่ถ้วยน้อยสิค่ะ สี่ถ้วยน้อยก็เพื่อมานั่งอันจิบเนาะค่ะเนาะ กินอันดื่มกาแฟก็ลางมื้อก็จิบไว ลางมื้อก็จิบช้า ว่างั้นเถอะปะ ก็ถ่ายคลิปไปนำแม่นบ่ค่ะ ถ้าว่ากินหมดแล้วพันมาถ่าย มันบ่ได้ถ่ายซะเด้ค่ะ <laughs> มันว่าเป็นแบบนี้เด้อค่ะ ดื่มกาแฟนี่ก็ <coughs> บ่แม่นว่าเอ้ยตุ๊กตามานั่งดื่มหมดมื้อ บ่แม่นค่ะ ลางเทื่อหั้น อันเทกาแฟแล้วก็ลืม ลืมถ่ายก็บ่ได้ลงซ้ำแล้วค่ะ คลิปก็ได้ ก็ไปเป็นอีกรอบหน้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าบ่ลืมนี่ก็โอเค เพราะว่าเฮานั่งจิบไปนำกันแล้วก็หมดถ้วยแล้วก็แล้วสินะคะ ลางเทื่อหั้นนั่งอันเบิ่งไปเบิ่งมา อันเพิ่นเบิ่งทางนอก เบิ่งนก พี้นกพี้เติก ต้นมงต้นไม้ อันลมพัดเนาะค่ะเนาะ อันตามบรรยากาศอันแต่ละมื้อก็เพลินไปพัน เอ้า จิบกาแฟแล้วนะ เอ้า นะอัดเพราะว่าหมดถ้วยแล้วก็มีค่ะ เป็นบ่อยคือกันเด้อจ้ะเด้อ มา วันนี้ก็นั่งจิบกันแล้วก็เบิ่งไปนำค่ะ เบิ่งอันอากาศข้างนอก ลมพัดเนาะค่ะเนาะ ลมพัดเบอไม้ปลิว อันแต่ก็ว่าไป พี้นกก็บิน นกก็ต้องไม่มีหลายกัน จักเท่าเหลือชนิดเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็บ่ฮู้จักชื่อเพิ่น มันหลายหลายหลาย คุยกันไปเนาะค่ะเนาะ มีสาระแด่ บ่มีสาระแด่ ว่างั้นเถอะปะ แล้วแต่ละมื้อแต่ละเว็น หนังสือพิมพ์ก็มีให้อ่านเนี่ยค่ะ แต่ว่าบ่ได้อ่าน เปิดเอาซื่อๆ <laughs> เปิดเบิ่งรูปล่ะค่ะ แล้วก็ปิด <laughs> แล้วก็มันว่าเป็นเนาะ ซินี้เนาะค่ะเนาะ แต่เป็นบางมื้อเอื้อยก็เปิดอ่านอยู่ แต่บางมื้อเอื้อยก็เปิดเบิ่งรูปแล้วเอื้อยก็แล้วไปซี้นะคะ แต่ว่าข่าวตอนแลงนี่เอื้อยเบิ่งดีอยู่ค่ะ ตอนอยู่ทางพี้มันสิเป็นประมาณ 6 โมง 6 โมงแลงเนาะค่ะเนาะ เอื้อยสิเบิ่งดี อันนี้เบิ่งคู่มื้อนะคะ เพราะว่าข่าวสารบ้านเมืองเนาะค่ะเนาะ การหลายอย่างว่างั้นเถาะไปทางการเมือง ก็บางอย่างก็บ่ เบิ่งไปแล้วก็เศร้าเนาะค่ะเนาะ บางอย่าง เพราะว่าการ ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะ ความคิดเห็นบ่ตรงกันมายาวนาน ก็แต่ละประเทศก็ใช้อาวุธเสื้อกันว่างั้นเถอะปะ คนที่มารับผลพลอยได้ก็คือประชาชนเนาะค่ะเนาะ ผู้ที่เพิ่นสั่งการนั้นจักเหียไปก็เหลือแล้ว บางทีก็ไปอยู่ประเทศอื่นแม่นบ่ ที่มันเป็นข่าวออกมาเยอะแยะ หนีไปอยู่ประเทศอื่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าประเทศล่มก็มีเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บ่เอ่ยดอกค่ะ เพราะมันเป็นการเมือง แต่ว่าเฮามากินกาแฟแล้วเฮาเบิ่งข่าวแล้วก็เฮาก็เศร้านำเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ ลางเทื่อเห็นนั่น เมื่อวานนี้เบิ่งข่าวคนหัวหน้าเพิ่นหนีออกไปต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ที่อื่นว่างั้นเถอะปะ ไปอยู่ที่อื่นก็กอบโกยไปเยอะเนาะค่ะเนาะ หลายๆ ปีเข้าก็ ประเทศก็ร่อยหรอ พังเนาะค่ะเนาะ พังแล้วก็คนที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือประชาชนเนาะค่ะ ประชาชนตาดำๆ ว่างั้นเถอะปะ ที่บ่ได้ไปสั่งการเผอซี้ค่ะ แต่คนที่สั่งการนั้นกลับเป็นร่อนไปอยู่อย่างอื่น ก็บ่ว่ากัน เพราะมันเป็นการใช้เตอะค่ะ คือว่าส่งไปตามยศตามอย่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าบ่อยู่ติดพื้นก็ลอยไปก็ทำให้มันล่มจมเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นคือกันหมดล่ะค่ะ ทั่วโลก เอื้อยว่าทั่วโลก แต่ว่ามาเบิ่งข่าวแล้วก็เศร้าใจค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเบิ่งข่าวก็ เอื้อยเพิ่นมักเบิ่งข่าวเด้อ เอื้อยตุ๊กตาติดตามสังคมโลกอยู่ค่ะ ที่เพิ่นไปเอาร่างกายของคนที่เสียชีวิตไปฝังไปเตอไว้ใต้ดินเนาะค่ะเนาะ เป็นเท่าเหลือ โอ้ เห็นแล้วก็น่าเศร้า ก็เลย โอ้ มันเป็นวิถีชีวิตคนเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้ามันเกินไปเยอะไปแล้วมันบ่มีการยับยั้งกัน ก็ทำให้บ้านเมืองถดถอยเนาะค่ะเนาะ เพื่อน่ะสร้างประเทศคืนมาได้ กู้ขึ้นมาได้ เพื่อน่ะเป็นระบบเศรษฐกิจก็ โอ้ ใช้เวลายาวนานนะคะ มันบ่แม่นว่ามื้อสองมื้อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อสองมื้อที่ทำกันนี่แป๊บเดียวก็บ่ฮอดปีนี่ บางทีบางประเทศก็เป็น 3 ปี 4 ปีเนาะค่ะเนาะ ที่ว่า สู้รบตบมือกับอันประเทศเพื่อนบ้านก็น่าเศร้าค่ะ ก็น่าอันนั้น แต่บางประเทศก็มายาวนานก็หัวหน้าก็หนีออกไปอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่ที่อื่นซะว่างั้นเถอะปะ ก็เบิ่งไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะเนาะ ก็บ่อยากให้มันเกิดหรอกค่ะ อยู่เกิดหม่องใดก็บ่ดีเด้อค่ะ ของพวกนี้ ไปอันเจอเพิ่นก็บ่ดีเนาะค่ะเนาะ ทางอันเอเชียก็สมัยนั้นก็ โอ้ย ยาวนานเนาะค่ะเนาะ เพื่อนำมาอันประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็เพื่อนำมาอันกระเตื้องเศรษฐกิจ เพื่อนำมาขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็ถึง ณ ปัจจุบันนี้แม้นขึ้นก็ยังเป็นนั้น เป็นแผลใจอยู่แม่นบ่คะ ถ้าพูดตรงๆ เพราะฉะนั้นก็บ่ดีดอกค่ะ การนั้นห้ำหั่นกันนี่บ่คัก ก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ แก่งแย่งชิงดีกันนี่มันมีเยอะเนาะค่ะเนาะ ทุกอย่างเนาะค่ะ แม่นบ่คะ ตั้งแต่ระบบในครัวเรือนจนถึงระบบปกครองประเทศ จากประเทศมันทั่วออกไปทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ มันก็มีหมดล่ะค่ะ การแก่งแย่งชิงดีนี่ เอ้ยว่า มันก็มีหมด แต่ว่าเฮาน่ะเพิ่มมันไปฮอดจุดหรือแม่นบ่คะ ถ้าว่ามันเกินไป บ่ยับยั้งตัวเองก็เละเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ายับยั้งตัวเองได้ ฮู้จักผ่อนคลายก็ผ่อนลงแม่นบ่คะ ทุกที่ จักลาวเว้าเตออันจ่มเตอให้ฟัง เอ้ยตุ๊กตามื้อนี้ก็ได้เนาะ จ่มไปตามสไตล์เอ้ยนี่บ่ค่ะ ภาษาญ้อ อันฟังรู้เรื่องก็ขอบคุณหลายๆ บ่รู้เรื่องก็ <laughs> บ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อ มันเป็นภาษาพื้นบ้านค่ะ ภาษาพื้นเมือง ภาษาพื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ เว้านี่เพราะว่าอันคนที่ทำคลิปนี่ก็มีความสุขค่ะ เป็นภาษาพื้นบ้าน เว้าภาษาอันบ้านเฮาว่างั้นเถอะปะ ผู้เหลืออันเป็นสาวญ้อก็ถ้าเข้ามาก็ทักทายเนาะค่ะเนาะ ถ้าฟังบ่รู้เรื่องก็ มันก็ต้องรู้เรื่องหรอกค่ะ เอ้ยว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ที่เอ้ยตุ๊กตาสังเกตเลยค่ะเด้อ มันบ่แม่นว่าน่ะบ่รู้เรื่อง มันเป็นภาษาที่ว่ามันเข้าถึงที่ ภาษาเหลือก็อย่าเนาะค่ะเนาะ เว้นแต่ภาษาสากลที่เพิ่นว่าแปลเป็นของอันพี่ยูทูบ อันของทางอันกูเกิลเพิ่นก็แปลหื้อเนาะค่ะเนาะ เฮาเว้าเพิ่นก็แปลหื้อ แต่ว่าถ้าภาษาพื้นบ้านเฮานี่ ภาษาพื้นเมืองนี่มันเป็นภาษาท้องถิ่น แต่ว่าบางคำมันก็แปลออกค่ะ ก็บ่ว่ากัน อันคลิปนี้ก็คือพามาดื่มกาแฟเด้อค่ะเด้อ หรือว่ากินกาแฟค่ะ กินน้ำเนาะค่ะเนาะ ภาษาญ้อก็กินน้ำกินกาแฟ ภาษาภาคกลางอันของบ้านเฮาเพราะว่าดื่มน้ำดื่มกาแฟแม่นบ่คะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ฟังกันม่วนๆ สบายๆ ผู้เหลือเข้ามาทักเอ้ยก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ่ทักก็ขอบคุณคือกันเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความสุขความสดชื่น ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตค่ะ เอ้ยก็จ่มมาฟังแล้วค่ะ จักจ่มเต๋อฟังจนกาแฟหมดถ้วยแล้วก็มาสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ